สวัสดีครับพบกันเป็นประจำกับรายการพระดีเกจิดังกับผมอนุชาทรงศิรินะครับวันนี้นะผมได้รับความเมตตาอย่างมากเลยนะครับนะเป็นครั้งที่สองที่ผมได้มีโอกาสมากราบนมัสการพระเกจิอาจารย์ชื่อดังอีกรูปหนึ่งที่ผมได้สัมผัสถึงความเมตตาของท่านตั้งแต่ครั้งแรกแล้วแต่ครั้งแรกนะท่านอาจจะยุ่งหน่อยนะครับลูกศิษย์ลูกหาเยอะ ผ่านมาหลายปี ผมได้มีโอกาสมาอีกครั้งหนึ่งสำหรับที่นี่นะครับนะหลวงปู่โชคอุตตโม สำนักสงฆ์หลวงปู่โชคนครราชสีมา เปลี่ยนไปมากจากที่ผมเคยมาโอ้โหนะพัฒนาไปเยอะเลยวันนี้ผมเลยมาขอความเมตตาพูดคุยกับหลวงปู่นะครับที่นี่หลวงปู่ก็ให้ความเมตตาทั้งที่หลวงปู่วันนี้ค่อนข้างจะเหนื่อยเพราะว่าหลวงปู่มีมีกิจมีมนต์ที่ไปปฏิบัติมานะครับแต่หลวงปู่ก็เมตตาจะพูดคุยด้วยนะฮะ นะการนมัสการของปู่ครับ
เจริญพร
นะ หลวงปู่โอ้นะเปลี่ยนแปลงไปเยอะหลวงปู่นะ
เปลี่ยนแปลงไป
อือฮึ
ในความศรัทธา ของลูกศิษย์
นะฮะ
ช่วยกันสร้าง
อืม
บวรพระพุทธศาสนาเอาไว้
ครับ
เพื่อให้คนไทยได้กราบไหว้หรือเพื่อให้
อืม
รักษา พระพุทธศาสนาให้ลูกให้หลานเรา
ครับ
ต่อไปข้างหน้านั่นเอง
อืมตรงนี้กี่ปีแล้วปู่
ตรงนี้ปู่ได้สร้างสำนักตรงนี้ครบปีที่เจ็ด
ปีที่เจ็ด
ปีที่เจ็ด
อืมเห็นว่าหลวงปู่มาตั้งแต่ ปรากฏเลยหลวงปู่นะ
ใช่
อืม
เมื่อก่อนตรงนี้มันเป็นป่า
เป็นป่า
ปูเดินธุดงค์มาจากประเทศพม่า
อ๋อ
เพื่อมุ่งหน้า
ครับ
ไปศรีสะเกษ
อือ
ไปที่อำเภอภูสิงห์
ครับ
ที่ปู่เคยปฏิบัติหรืออยู่
ครับ
กับหลวงปู่สวงมา
ครับ
นั่นคือเป้าหมาย
อืม
แต่พอมาถึงตรงนี้ปู่ปักกลด
ครับ
เจ้าของที่ได้มากราบไหว้ เลยได้สนทนา ปู่อยากจะถวายที่ตรงนี้
ครับ
สักห้าไร่
ครับ
อยากให้ปู่อยู่ใกล้ตรงนี้
ครับ
ปู่ก็ได้รับปาก
อืม
เพราะฉะนั้นในรวมทั้งหมดตรงนี้
ครับ
เจ็ดปีแล้วที่
เจ็ดปีแล้วหลวงปู่ได้ขยายพื้นที่ออกไปไหมหรืออยู่แค่เจ็ดไร่หลวงปู่ตอนนี้
ตอนนี้พื้นที่ตรงนี้สิบเจ็ดไร่
โอ้ขยายจากเดิมไป
ขยายขยายจากเดิมไปซื้อต่อ
ซื้อเขาต่อ
ญาติโยมที่เขามีเงินมีทองเขาจะซื้อขยายให้
อ๋อ โอ้นะฮะมีหน้าเราเปลี่ยนไปเยอะเลยหลวงปู่นะ
อ่า ใช่
นะหลวงปู่ก็สร้างเสนาสนะต่างๆเพิ่มเติมขึ้นมา
เพิ่มเติม
นะอะไรขึ้นมาบ้างหลวงปู่ตอนนี้
อ่านั้นตอนนี้ ปู่ได้สร้าง
อ่า
องค์หลวงปู่สวง
อ่าฮะเห็นแล้ว
อ่า เอาไว้ประดิษฐานเพื่อให้ คนไทย
ครับ
ที่เคยทั้งรู้จักหลวงปู่สวงหรือไม่เคยรู้จักทั้งทันและไม่ทันก็ดี
ครับ
ถ้ามีจิต อ่า เลื่อมใสขององค์หลวงปู่สวง
ครับ
ปู่เลย ได้จัดสร้างองค์หลวงปู่สวง หน้าตัก กว้างสี่ สี่สิบ สี่สิบแปดเมตร
ครับ
อ่าความสูง หกเมตรแปดสิบเก้า
อืม
อ่าเพื่อไว้ให้อ่า ชาวพุทธชาวไทย
ครับ
หรือลูกศิษย์ลูกหาที่นับถือหลวงปู่สวงได้มากราบไหว้ที่นี่
ครับ
อ่า และข้างล่างจะเป็นพิพิธภัณฑ์จะสร้างพิพิธภัณฑ์องค์หลวงปู่สวงเอาไว้
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น ไม้เท้าไม่ว่าจะเป็นจีวรไม่ว่าจะเป็น ของของทุกอย่างที่ปู่ เคยได้ปฏิบัติร่วมกับท่านหรือ เป็นลูกศิษย์ท่านมาก็เลยเก็บเอาไว้
โอ้เห็นว่าหลวงปู่สวงเนี่ยท่านมีความพิเศษหลายอย่างหลวงปู่ไปเห็นความพิเศษของหลวงปู่สวงยังไงหลวงปู่ถึงไปเป็นลูกศิษย์หลวงปู่
คือด้วยความที่เรา ยังเป็นเณรอยู่
อ่าฮะ
ความที่ เห็นพิเศษหรืออะไรก็แล้วแต่เราไม่ได้ไม่ได้เห็นอะไรท่านมากมาย
ครับ
เพราะในจิตของเรายังเป็นเณรอยู่
อืม
ยังไม่ได้ศึกษาว่าเออ ท่านทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ให้ญาติโยม
ครับ
เพราะฉะนั้น เมื่อได้อยู่กับท่านนะ
ครับ
จากที่เรา อยู่ในป่า ในกระท่อม
ครับ
ไม่มีแม้แต่ร้านค้าหรือไม่มีแต่ บ้านของญาติโยมแต่เราก็ไม่อดเราก็ยังมีกินตลอดเหมือนเหมือนอยู่ในเมืองเหมือนกัน
อืม
เพราะฉะนั้นการอยู่กับท่านเนี่ย มันรู้สึก ความเงียบสงัดและภูมิใจที่อยู่กับท่านเนี่ยอยากได้กินอะไรก็กินได้หิวอะไรก็ได้กินนั่นเอง
โอ้ทำไมอะฮะเป็น สิ่งที่
อ่าด้วยด้วยความที่ว่า อย่างที่ปู่บอกเป็นเณรเราไม่เข้าใจ
อ่า ครับ
เช่นบางที อ่าอยากกินขนม
อืม
ท่านก็ชี้บอกว่าเออ ข้างหลังน่ะเณรน่ะดูดิก็หันไปก็เห็นขนมเลย
โอ้
ทั้งทั้งที่กระท่อมเนี่ยมันไม่มีอะไรมากมายอยู่แล้ว
ไม่มี อือฮึ
น่ะไม่มีสิ่งของอะไรมากมาย
อืม
โดยเฉพาะที่ได้อยู่กับท่านคือ สมัยก่อน ฉันนมตามะลินั่นเอง
โอ้เขาบอกว่าที่ผ่านมามีคนมีคนแอบอ้างเยอะว่านะ
พอสมควร
อยู่กับหลวงปู่สวงอยู่กับหลวงปู่สวงเยอะมากเลย
พอสมควรเยอะ เยอะเดี๋ยวนี้ ศิษย์หลวงปู่สวงอยู่เต็มบ้านเต็มเมือง
อ๋อ
แต่ของจริงของแท้ไม่มีใครรู้
อ่า
ไม่มีใครรู้
ครับ
แม้กระทั่งคนที่เขาเคย
อืม
ว่าอยู่กับสวงอย่างนั้นอยู่กับปู่สวงอย่างนี้แต่
อืม อืม
นั่นด้วยความที่เขาเล่ามา
เขาเล่ามา
มีแต่เขาเล่ามา
อืม
เพราะฉะนั้นกูเอง
ครับ
กู ไม่แสดงติดว่ากูเป็นศิษย์ปู่สวงเหมือนกันไม่แสดงแต่ว่ากูจะบอกว่าเคยอยู่กับปู่สวงมา
อืม
ไม่เคยแอบอ้างอะไรของท่านด้วยความที่ปู่มีจิตเมตตาเลื่อมใสต่อองค์หลวงปู่สวง
ครับ
ปู่ได้ยึดหลักธรรมคำสั่งสอนของท่านมาปฏิบัตินั่นเอง
โอ้นะฮะแล้วหลวงปู่สวงเนี่ยท่านพูดภาษาอะไรหลวงปู่
อ่า ภาษาไทยก็ได้แต่นิดเดียว
นิดเดียว
ส่วนมากจะเป็นภาษาเขมร
อืม
เช่นออยเตียนออยเมียนออยบานออยสรู
อืม
ให้ทานให้มั่งให้มีให้สุขให้สบาย
โอ้แล้วหลวงปู่ใช้ภาษาอะไรคุยกับหลวงปู่สวงครับ
ภาษาเขมร
เขมรอ้าวหลวงปู่เป็นภาษาเขมร
ปูพูดเขมรได้
โอ้ปู่พูดเขมรได้
เขมรได้
ปู่พูดได้กี่ภาษา
อ่าสวยเขมร
สวยเขมร
ลาว
ลาวไทย
ไทย พม่า
โอ้โหปู่ไปเรียนที่ไหนมาทำไมพูด
ไม่ได้เรียนก็อาศัยญาติโยมที่เขาไปกราบไหว้หลักจำเขามานั่นเองอ่า
หลักจำเข้ามา โอ้นะหลวงปู่ความจำดี
ก็คิดว่า ความจำดีไหมอย่างเช่นอยู่นี่ข้างล่าง
อืม อืม
ยังมีปู่มิงของปู่สิงขอนนั่นคือปู่จากพม่าล้วนๆที่ประดิษฐานอยู่นี่
โอ้อ่าอ่าแล้วปู่ปู่คุยเนี่ยเวลาคุยกับหลวงปู่สวงอ่ะปู่คุยอะไรบ้างอ่ะ
ถ้าคุยสัพเพเหระคือเรา
อืม
ไม่ได้ใส่ใจหรือสนใจในเรื่องที่ท่านมีอยู่
อ๋อ
แต่เพียงแต่คุยในเด็กไม่เด็กว่าเราไปพึ่งพาท่านหรืออาศัยอยู่กับท่านแบบเนนกับพระ
อ๋อ
เพราะเราไม่เคยใส่ใจว่าเออท่านมีอะไรดีอย่างนี้ไม่เคยคุย
อืมแล้วหลวงปู่ได้เคยเห็นที่เขาคุยกันนะนะฮะมันมีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์อะไรหลวงปู่ได้เห็นสัมผัสไหม
ถ้าอันนี้เรื่องนี้ กูเห็นจริง
ปู่เห็น
เห็นกับตา
ยังไงบ้าง
อ่าเช่น ที่ที่ อ่าพวกโยมทั้งหลายไปหาท่าน
ครับ
กูอยู่ข้างล่างท่านอยู่ข้างบน
ครับ
โยมถามมาเนน กูไปไหน
อืม
กูอยู่ข้างบน
ครับ
โยมไปหาไม่เห็น
อืม
กูก็โดนด่าโดนโยมด่า
ครับ
เนนบ้า
เออ
มันหลอกโยมหนองนู่นนี่นั่นนั่น
อ่าฮะอ่าฮะ
เราก็บอกว่าแต่ลงมาเมื่อกี้ท่านก็นั่งอยู่ข้างบน
อ๋อ
อ่ะนั่นนั่นคือคำแรกที่ที่ปู่โดนญาติโยมเขาว่า
อ๋อ
ก็เลย พาโยมเข้าไปไปชี้ท่านก็นั่งยิ้มอยู่ข้างบนจริงๆแต่โยมหาไม่เจอ
อืม โยมหาไม่เจอ
ไอ้
โอ้ก็เป็นอย่างนั้น
เป็นอย่างนั้น
อันนี้คือเรื่องที่ปู่ได้เห็น
ได้เห็นตัวนะกับตัวปู่เองเลย
โอ้แล้วเขาเขาเขาพูดถึงผมว่านะบางทีเนี่ยมองมองเหมือนว่าเขาพูดแบบเว่อร์เวอร์นะ
ใช่
หลวงปู่เขาบอกว่าหลวงปู่สวงเนี่ยแม้แต่ ท่านถ่ายออกมาอุจจาระท่านยังหอมเลย
อันนี้ปู่ยอมรับไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็น
อ่าที่เขาบอกว่าถ่ายมาเป็นเพชรเป็นทองปู่ก็ไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็นนะฮะอันนี้อันนี้ก็ก็ปู่ปู่ได้สัมผัสแต่แหละนะรู้
อันนี้คือปู่ แกไม่เคยเห็น
แล้วจริงๆเนี่ยหลวงปู่สวงท่านแต่งชุดอะไรแน่หลวงปู่
อ่าถามว่าท่านแต่งชุดอะไร
อืม
ปู่สวง
อืม
อันนี้ตามที่แกเล่าเล่นๆหรือเรื่องจริงไม่รู้
ครับ
ว่าเมื่อก่อน อดีตชาติเขาอาจจะเป็นกษัตริย์
อืม
อ่าเป็นกษัตริย์ที่นี่เขาเบื่อความที่ว่ามนุษย์ทั้งหลายไปฟ้องนั่นฟ้องนี่เขาเขาไม่ชอบ
ครับ
อ่าในเมื่อ เขาจะเกิดอีกทีเกิดมาเป็นพระดีกว่าเพื่อจะไม่วุ่นวาย
ครับ อืม
พอเขามาเป็นพระ ก็วุ่นวายเหมือนเดิม
อืม
เพราะฉะนั้นในความคิดของแกนั่น กูเป็นคนบ้าเลยดีกว่าเป็นพระบ้าเลยดีกว่าเพื่อที่จะไม่ให้ญาติโยมเข้ามาหากู
โอ้ โอ้โอ้
อันนี้กลับกลายตรงกันข้าม
ยิ่งมาเลย
ยิ่งบ้ายิ่งมา
ยิ่ง ยิ่งมายิ่งมาโอ
นี่คือเห้ตุผล
นี่คือเหตุผลท่านก็เลยบางทีก็ชุดขาวบ้าง
นะ ถูกต้องโยม
บางทีก็ชุดอะไรบ้างที่ท่าน
สารพัดชุด
อาภาชุด
ผู้สวงจะใช้ได้ทุกชุด
ลูกชุดแล้วคนก็ยังศรัทธาอยู่
ยังศรัทธาอยู่
โอ้นะ
ด้วยเหตุผลกลไกอะไรเราก็ไม่รู้ท่านปฏิบัติตัวมาอย่างนั้นเป็นนั่นเอง้
โอ เขาบอกว่าท่านฉันข้าวบูด
ใช่อันนี้เรื่องจริง
ท่านฉันข้าวบูด
ฉันข้าวกับหมาก็ได้
อืม
หิวเมื่อไหร่ก็กินเมื่อนั้น
อืม
ห้าทุ่มเที่ยงคืน
อืม
ไม่มีข้าวข้าวที่เขาเท
อืม
แล้วมันบูดฉันได้หมด
โอ้ อืม
มันหมด
แบบนี้เขาเรียกว่าที่เขาบอกว่าเป็นเกจิเหนือโลกเป็นแบบนั้นไหมปู่
ด้วยความที่ปู่ตอนปู่เป็นเนี่ยปู่ไม่ได้รู้ว่า หรือจิตเราไม่ได้หรือเราไม่ได้ใส่ใจว่าอันไหนเหนือโลกไม่เหนือโลกถูกไหม
อืมอืม
แต่เห็นว่าท่านปฏิบัติอย่างนั้น
อืม
เราก็ชอบนิสัยหรือกิริยาของท่านที่ทำเป็นอย่างนั้น
อืม อืม
สบายสบาย
สบายตัว
พื้นพื้นบ้านบ้าน
มันบ้านไม่ได้มีพิธีรีตองอะไร
ไม่มีพิธีรีตองอะไร
อ๋อใครเข้าพบก็เข้าพบพบไม่ได้ก็ก็ท่านก็ไม่อยู่อะล่ะ
ได้ แค่นั้นเอง
เห็นว่าท่านหนีหนีไปอย่างอยู่หลายที่นะ
ถามว่าท่านหนีไหมท่านก็ไปเรื่อยของท่าน
อืม
ที่ท่านไปด้วยเหตุผลกลไกคิดว่าท่านไปโปรดสัตว์ของท่านนั่นเอง
อ๋อที่หายไปเนี่ย่
ใช
เออหายไปก็ไปโปรดสัตว์
ใช่
แล้วมีคนตั้งข้อกังขาเยอะอะฮะเรื่องอายุของท่าน
แม้แต่ตัวปู่เองยังไม่รู้
จริงๆแล้วเท่าไหร่แน่
ไม่มีใครรู้อันนี้เรื่องจริง
เหรอฮะ โอ้เห็นเขาลือกันว่าสองร้อยปีสามร้อยปีอะไรพวกนี้
ไม่มีใครรู้
โอ้ ปู่ก็ไม่รู้
ไม่รู้
ตอนนั้นเนี่ยที่ปู่เป็นสามเณรเนี่ยปู่เข้าไปหาเนี่ย ถ้าประมาณดูจากหน้าตาท่านอายุท่านประมาณ
เอ๊ะโยมก็ประมาณแปดสิบกว่า
ประมาณแปดสิบกว่า
ใช่
นะฮะถ้าดูจากหน้าตานะ
ถ้าดูจากหน้าตาแต่
นะส่วนอายุ
โดยภาพญาติโยมที่เข้าไปหา
อืม
ปีนี้เข้าไปหาอีกสิบปีเข้าไปหาก็เหมือนเดิม
เหมือนเดิม อืมไม่มีอะไรเปลี่ยน
ไม่มีอะไรเปลี่ยนอันนี้ตามที่โยมเล่า
อืม แล้วเขาลือกันว่าท่านเนี่ยเรื่องของตัวเลขเนี่ยแม่นมากมันแม่นยังไงหลวงปู่
ปู่ก็ไม่เข้าใจว่าแม่นยังไงเพียงแต่กิริยาของท่านท่านพูดคุยท่านไม่ค่อยได้เขียนเป็นตัวเลขเป็นภาษาไทย
ครับ
เขาจะจับการกระทำของท่านแต่ละอย่าง
อืม
เพื่อเพื่อเปรียวเอง
โอ้เอาเข้าจริงๆท่านไม่ใช่ไปใบ้ด้วยอะไรหรอก
ไม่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 
โอ้เพราะถ้าไปตีเอาเองแล้วก็ดันไปได้โชคกันจริงๆ
ใช่ เช่นอะไรที่แกทำน่ะก็ไปตีเอาเอง
อ๋อ อ่า ไปตีเอาเอง
ใช่
อ๋อแล้วก็เลยอ่าสรุปกันเองว่าแม่น
คือทุกครั้งที่เขาไป
อ่า
มันได้ทุกคนไงก็เลยกลายเป็นท่านเนี่ยแม่นเลย
โอ้แล้วสิ่งที่หลวงปู่สวงทำเป็นประจำเนี่ยนะฮะก็คือ ว่าวทำไมท่านต้องทำว่าวอะฮะ
คือทำว่า
เออ
ท่านมองเห็นว่า
อืม
ที่แรกปู่ไม่เข้าใจว่า
ครับ อืม
ทำไมถึงทำว่าว
อืม ครับ
ว่าวมันเปรียบเหมือนทางของท่าน
ครับ
เหมือนตัวโยมเป็นว่าว
อืม อืม
ว่าวจะสวยขนาดไหนถ้าผูกไม่เป็นเชือก
ครับ ครับ
มันขึ้นข้างบนไม่ได้
อืม
นั่นคือ เป็นหลักธรรมของท่าน
อืม
เปรียบเสมือนตัวท่านเป็นเชือก
ครับ
โยมเป็นว่าว
อืม
ว่าวไม่มีเชือก
ครับ
สวยขนาดไหนก็อยู่พื้นดินเหมือนเดิม
ขึ้นไม่ได้
มือไม่ได้
อืม
เพราะฉะนั้นท่านเป็นเชือกดึงว่าวนี้มาให้ตกต่ำนั่นเอง
โอ้
ให้ลอยอยู่
ลอยอยู
เหนือ่เหนือทุกอย่างตลอด
เลย โอ้แล้วทำไมต้องเป็นว่าวจุฬาปู่ว่าวอย่างอื่นก็มีทั้งหลายว่าว
ก็คือทางทาง ประเทศกัมพูชาที่บ้านของท่านเขาเรียกว่าบ้านอยู่นั่นแต่คนกัมพูชาบางคนก็ยังไม่รู้ว่าบ้านท่านอยู่ไหน
อืม โอ้โห
อืมก็เลยไปเห็นว่าจุฬานี่แกก็เลยเอามาทำนั่นเอง
โอ้
ที่มาที่ไปยังไงก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
แต่เขาบอกว่าท่านเหลาเอง
ใช่
โคมก็เหลาเองเหรอฮะ
ถูกต้อง ทำเองทั้งหมด
ทำเองทั้งหมดว่าวแปะเปิดอะไรท่านทำเอง
ทำเอง
โอ้เนี่ยฮะ
นั่นคือ
อ๋อแล้วแล้วแล้วท่านเคยเคยเอ่อชักขึ้นไปหรือไม่ฮะหรือว่าทำเฉย
ปู่ เคยยืนดูท่าน
ๆอืม
ท่านตั้งไว้ท่านชักนี้ก็ขึ้นเลย
ขึ้นเลย
ขึ้นเลย
อ๋ออ่าฮะอันนี้เป็นเป็นวิธีการสอนก็แบบที่หลวงปู่บอก
ใช่
อืม
แฝงด้วยธรรมะทั้งหมด
แฝงด้วยธรรมะทั้งหมดโอ้ แล้วสิ่งหนึ่งที่หลวงปู่ก็เอามายึดถือปฏิบัติในสมัยหลวงปู่ท่านก็ปฏิบัติก็คือบูชาไฟทำไมต้องบูชาไฟหลวงปู่
ใช่ เอาบูชาไฟ
อืม
ไฟนี่เห็นกองไฟคือคือให้พวกเราทั้งหลาย
อืม
อ่ารู้จัก รู้จักสละ
อืม
รู้จักเสีย
อืม
รู้จักทิ้ง
อืม
อ่าเหมือนว่า เอากิเลสนั่นเอง
อืม
ตอนนี้หลุมกิเลสของท่านยังอยู่ บนพนมกุเลน
อืม
เป็นหลุมลึก
ครับ
ที่ปู่ไปเอามวลสารมา
อืม
พิธี สร้างเหรียญนั่นเอง
อืมอ่าอ่าแล้วแล้วแล้วมันมันได้อะไรกับการที่อ่าหลวงปู่นะมาแล้วก็บูชาไฟเหมือนท่าน
ก็อาศัยที่เราเคยคือ ถ้าพูดตามทุกวันนี้คือปู่พักรักจำท่านทำอย่างนี้มันเกิดอย่างนี้
อืม อืม เกิดอย่างนี้
ท่านทำอย่างนี้มันเกิดอย่างนี้
อืม
เราก็เก็บไว้ในจิตในใจเราตลอด
อืม
กูอยากทำแบบนี้
อืม
ด้วยความที่ถ้าเราไม่มีใจหรือ มี ความมุ่งมั่น ความหมั่นเพียร
ครับ
ทุกคนก็จะไม่ว่าไม่ได้ทุกคน
อยู่ในทุกคน อ่า
ต้องใส่ใจ
ทุก ทุกวันนี้หลวงปู่ยังยังจุดอยู่ไหมฮะ
โอ้ยจุดข้างหลัง
จุดอยู่ข้างหลัง
ยังมีไฟ
มีไฟ
ที่นี้จะมีไฟตลอด
มีไฟตลอดโอ้อันนี้ก็เป็นแบบว่านะอ่ะเขาเรียกว่าสุมไฟในใจด้วย
ถูกต้อง
ให้ทุกคนมีไฟ
ถูกต้อง
นะอย่างน้อยเนี่ยหลวงปู่ทำก็หลวงปู่ก็ยังมีไฟ
เพื่อให้
อืม
ทุกคนเข้าใจว่า
อืม
บางคนที่มา
ครับ
ปู่ทำไมต้องก่อไฟ
อืม
อ่าคนที่เขาอยากรู้เราก็ตอบ
ครับ
คนที่ไม่อยากรู้เขาก็อาจจะนี่ทำไมวันนี้มีไฟทุกวัน
อืม
นะเพราะฉะนั้นที่สำนักสงฆ์ปู่โชคไฟไม่มีดับ
อ๋อ ไฟไม่มีดับ
เหมือนอยู่ที่ กระท่อมบ้านรุ่น
อืม
จะไม่มีดับ
อืมเขาบอกว่าหลวงปู่เนี่ย เก่งและล่วงล่วงรู้จิตคนแล้วก็นะทำนายทายทักอะไรเนี่ยแม่นหลวงปู่ไปได้วิชานี้มาจากไหนหลวงปู่
คุณโยม
ครับ
นะ ด้วยความที่ เรารู้มา
อืม
เราอย่าเพิ่งเชื่อ
ครับ
เช่นโยมรู้มาโยมอย่าเพิ่งเชื่อ
อืม
โยมต้องมาสัมผัสเองเสียก่อน
อืม
เออเพราะฉะนั้นเชื่ออะไรได้ทุกอย่าง
ครับ
แต่อย่าเชื่อด้วยความงมงาย
อืม
เสียดายเวลาที่เรางมงาย
อืม
ต้องใช้สติและปัญญา
ครับ
เมื่อโยมอยากรู้
ครับ
โยมต้องมาเอง
โอ้
โยมถึงจะรู้ว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้
ครับอืม
เราต้องเชื่อด้วยตัวเราเองแบบนี้เชื่อด้วยความศรัทธา
อืม ครับ
ไม่ว่ารูปใดองค์ใดบนโลกนี้
ครับ อืม
ถ้าศรัทธา
อืม
นั่นคือเป้าหมายของเรา
โอ้ที่เขาว่าศรัทธาบารมีเกิด
ถูกต้อง
อืมมันต้องเกิดจากความศรัทธาก่อน
ถูกต้องโยม
ถ้ามาหาหลวงปู่เขาลือกันเขาบอกว่าหลวงปู่แม่นอย่างงู้นเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้น
อ่า อ่าอ่า อย่าพึ่ง
อย่าเพิ่ง
อย่าพึ่ง
อ๋อต้องมาสัมผัสเอง
ต้องมา
โอ้นะต้องมา
ต้องมา อ่า
แล้วก็ข้อสำคัญมาแล้วเนี่ย ผมได้ยินมาอันนี้ผมยังไม่ได้สัมผัสนะ
อ่าอ่า
เขาบอกว่าชีวิตเขาดีขึ้นหลายคนชีวิตดีขึ้นบางคนก็มีโชคมีลาภหลวงปู่ให้อะไรเข้าไปครับผม
หนึ่ง
อืม
สอนสติปัญญา
ครับ
การทำหากิน
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นรูปใดนามใด
ครับ
ถ้าเราไม่มีความเพียร
ครับ
ถ้าเราไม่มีความอดทน
ครับ
ถ้าเราไม่สละ จิตสละใจหรือกิเลสในใจเราออกไป บุคคลคนนั้นจะผ่านตรงนี้ไม่ได้
อืม
เหมือนที่ปู่เขียนไว้ข้างบน
โอ้ผมเห็นอยู่
อ่ะ
นะดีชั่วเป็นของ นะเป็นของคู่กัน
ใช่
อืมแต่ถ้าเราช่วยกันขยันทำความดีคนในบ้านเมืองเหล่านี้คนชั่วก็จะน้อยลง
ถูกไหม
โอ้อันนี้ หลวงปู่
เรา บังคับเขาไม่ได้
นี่หลวงปู่ไม่ได้สนใจแค่คนทั่วไปหลวงปู่สนใจบ้านเมืองเลยนะ
ทั้งหมด
โอ้
คือ เราชาวพุทธ
ครับ
เราทั้งหมด
ทั้งหมดนะโอ้นะ
ทั้งหมด
อันนี้ก็เป็นคำสอนที่หลวงปู่พยายามเน้นนะหลวงปู่นอกจากเนี่ยพื้นที่หลวงปู่ทำตรงนี้หลวงปู่ทำเป็นศูนย์วิปัสสนากรรมฐานนานาชาติด้วย
ถูกต้อง
ทำไมต้องเป็นนานาชาติ
ก็คือ กูเอง
อืม
เดี๋ยวนี้ต่างชาติเข้ามาเยอะ
โอ้
เพื่อจะมา ให้สอนสมาธิ
อืม
ให้สอน หลักธรรมของพุทธเรา
อืม
ก็เลยกลับกลายเป็นว่า
โอ้
เมื่อเขามาสัมผัส
อืม
เขาก็อยากมาอีกมาแล้วมาอีก
โอ้ โอ
อ่า
้
เนี่ยในปีเนี้ย เขาก็จะมาอีกหกประเทศประเทศละเจ็ดสิบคน
โอ้นี่แสดงว่าหลวงปู่ไม่ได้ไม่ได้แค่เรื่องของวัตถุมงคลเรื่องอะไรที่สร้างเขาบอกว่าเรื่องพวกนี้บางทีมันสร้างความงมงาย
ใช่โยม
นะ
เพราะฉะนั้นคุณมีวัตถุมงคลดีขนาดไหนถ้าจิตใจคุณไม่ดี
ครับ
คุณก็อย่าหวังว่าวัตถุมงคลนั้นจะช่วยคุณได้
โอ้
คุณต้องมีดีในตัว
ต้องมีดีในตัวนั้น
วัตถุมงคลเป็นแค่ที่พึ่งทางใจ